กลับบ้านทั้งทีครับ รอบเย็นเห็นน้ำลง ไม่โดนไม่ได้แล้ว น้ำกำลังขึ้นหรือไม่ก็ลงไม่สุดนะ โอ้ลื่นได้ใจเลย มีติดกระดี่ไว้ ที่คันพอดี จุดนี้ ดีเลยเอาใกล้ๆกัน มีตัวตามแล้วนะ โดน เถียง <laughs> ไซส์เล็กๆนะเถียงดีแท้ นี่ครับ สวยงามฮะ ตามมาอยู่นะฮะ ตามทุกไม้เนี่ย มันมีตอ เหมือนมันกอเร็วไง เกือบติดนะ โดน ตัวเล็กนะฮะ <laughs> เล็กมากๆด้วย โอเค นี่ครับ กระดี่พี่เชยนะฮะ น่าจะ limited <laughs> ใหญ่ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ไซส์ดีเลย โอ้โห นี่ฮะ ใส่โดนๆเลยโหเสียดายไม่ได้ช็อตกัด โดนแล้วครับ โหสงสัยจะมิสคอแล้วครับตัวนี้ ตามมาถึงตลิ่งอีกแล้วฮะ อยู่เหลี่ยมนี้แหละครับ ผมไม่อยากเดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะ เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ ยากเลย นั่นแหละครับโดน ใส่นั่นก็สวยก็ กำลังดีฮะ เกือบโดน โอ้โห ตามมาถึงนี่ฮะ กินดีจัดกว่าทุกครั้งนะครับที่มา โดนทีๆเลย นั่นไงครับ โดนอีกแล้ว โอ้โห ใหญ่ครับ โอ้โห สุด ผมต้องเดินแล้ว น่าจะลากเข้าไปผ่านตอนะ เพราะตรงนี้มันมีตออยู่ เห็นหางแล้ว โอ้โห ตอจริงครับ หมายแตกแล้ว เยอะ เดี๋ยวย่อน เดี๋ยวย่อน โอ้ เนี่ย หมายแตก ไซส์ดีฮะ แล้วก็น่าจะสุดท้ายแล้วนะครับ ฝูงแตกฮะ กระดี่พี่เชยฮะ ดู ชะโดน้อย <laughs> กระดี่พี่เชยฮะ ชะโดน้อย วันนี้เก็บมันมาเลยครับ 6 แต้ม